You would halt the desert's deliverance.
I have seen what has come and what will be.
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับผมนกจากช่อง Nokranger ครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Path of Exile 2 ครับผม เนื้อหาในวันนี้เนี่ยก็เรียกว่ามาเล่าสู่กันฟังครับผมสำหรับลีกนี้คลาสที่เลือกเล่น การเลือกไอเทม เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะมาแนะนำในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะยาวประมาณไหน เอาเป็นว่าเรามาพูดคุยกันครับผม อย่างแรกครับ ในลีกนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเลือกเล่นอาชีพที่ผมเลือกเล่นก็จะเป็นคลาส meta ครับ Deadeye แต่ ใส่ที่ผมเลือกเล่นเนี่ย ผมอยากลองเอามันเป็นเล่นเป็น Deadeye เวทครับ เนื่องจาก spell มันมีปรับมาใหม่ แล้วก็เนื่องจาก Deadeye มันเป็น meta เราก็เลยอยากลองเล่น แต่ในช่วงแรกเราก็ยังเข้าร่วม meta ธนูครับผม เพราะว่ามัน เข้าร่วมง่าย ผ่าน act ได้ค่อนข้างง่ายพอสมควร ผมก็เลยเลือกเล่นธนูในช่วงเริ่มต้นครับ คิดว่าเดี๋ยวสักเลเวลสัก 95 ตอน passive ครบอะไรประมาณนี้ครับ คิดว่าน่าจะ ไปเริ่มทำของ spell ละ ประมาณนั้นครับ ทีนี้ ช่วงวิ่ง act ของตัว Deadeye เนี่ย ช่วง act 1 2 3 เนี่ย ยังไม่ค่อยติดปัญหามากมายนัก ผมยังใช้ของเดิม ที่ได้จากช่วง act 1เนี่ย จบได้ในช่วง 1 2 3 เนี่ย ไม่ได้ยากมากนักเลยครับแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย วิ่งจบ เรียกว่าไวกว่าเดิมเลยด้วยซ้ำ ช่วง act 1 2 3 ที่ไม่มีของอะไรเลยนะครับ เก็บของตามพื้นมาใส่ ก็ ไม่ติดปัญหา แล้วก็สิ่งที่อยากแนะนำก็คือ คอนเทนต์ Abyss เวลาเราเจอครับในช่วงวิ่ง act เนี่ย ก็ เจอตรงไหนแนะนำว่าควรเล่น เพราะว่า มันได้ currency ช่วงแรกๆ ค่อนข้างเยอะ อย่าง Exalt เนี่ยผมวิ่ง Act 1 2 3 เนี่ย มันเพียงพอที่จะเอาไป Craft item หรือเอาไปซื้อ item ใน trade ได้ครับ นั่นคือสิ่งที่ควรทำ อย่างแรก content Abyss ครับ เข้าร่วมซะ ถึงแม้ว่ามันจะ มอนค่อนข้างเก่ง แต่ว่าคุ้มค่าครับ ตั้งแต่วิ่ง Act มา 1 2 3 จะเริ่มมีปัญหาช่วง Act 4ครับ เนื่องจากมอนเนี่ย one shot เราค่อนข้างบ่อยมากๆ ช่วง Act 4เราจะเริ่ม ทำของละ ของที่เน้นเนี่ย ตอนนี้ของมันเป็นของ End Game แล้วนะ แต่ของที่เน้นจริงๆเนี่ย อย่างแรกก็คือจะเป็นในส่วนของธนู ธนูขอแฟดเยอะๆ ขอ flat damage เยอะๆ แล้วก็มี bow attack fire additional arrow แล้วก็เป็น blade ที่มันเป็น bow attack fire and additional arrow ครับ ก็คือยิงเพิ่มดอกนั่นเองครับผม เน้นไปที่ mod ตัวนี้ที่เหลือ ขอแฟดเยอะๆ นี่จะเป็นในส่วนของธนูครับ ส่วน ซองธนูเนี่ย ช่วงแรกไม่ต้องเน้นอะไรเลย ขอแค่แบบมี flat damage เพิ่มเข้ามานิดหน่อยก็เพียงพอแล้ว ส่วน item สวมใส่เนี่ย ผมบอกเลยว่าสายหลบเนี่ยไม่ต้องไปมองมันเลยครับ ช่วงวิ่ง Act ครับผม เพราะอะไรมันไม่เพียงพอครับ เพราะฉะนั้นช่วงวิ่ง Act สิ่งที่เราควรโฟกัสนะครับ ผมแนะนำเลยก็คือเลือด ไม่ก็ Energy Shield ครับสองอย่างนี้เท่านั้นครับที่จะทำให้คุณรอดได้ ตั้งแต่ Act 4จนถึง End Game เป็นต้นไปครับ เลือดแล้วก็ Energy Shield เท่านั้นเลยนะครับ หลบเนี่ยคือแบบมันไม่มีค่าเลยครับ เพราะว่ามันน้อยจนเกินไป ไม่คุ้มค่าที่จะทำของหลบตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็เข็มขัด ก็เหมือนกันเลย เลือด แล้วก็ resist นี่จะเป็นในส่วนของการทำของช่วงวิ่ง Act ครับ แค่นี้ก็เพียงพอที่จะผ่านได้แล้ว แล้วก็ในช่วงวิ่ง Act เนี่ย มันจะมีบอสบางตัวที่แม่งมี mechanic ค่อนข้างปวดหัว ต้องบอกว่า คือเกมอ่ะมันทำมาสนุกขึ้นนะ ทำมาสนุกขึ้น แต่รู้สึกว่าเล่นแล้วมันใช้เวลานานมากกว่าเดิม เยอะมากๆในช่วง แคมเปญนะครับ ถ้าเทียบระยะเวลาจริงๆนะครับ ให้วิ่ง Act 1จนถึง Act 3บวก Cruel ของลีกอนเนี่ย ผมให้ณปัจจุบันอะแผ่นนั้นปัจจุบันเทียบเท่ากับการวิ่ง 1-3 บวก Cruel เนี่ยประมาณ 2 รอบถึง 2 รอบครึ่งอะ แบบไม่มีของอะครับ คือมันใช้เวลานานมากจริงๆครับสำหรับการวิ่ง Act ในลีกใหม่ครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะมีการปรับปรุงตรงนี้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะปล่อยให้ วิ่งนานๆแบบนี้แหละ เหมือนเขาพยายามจะทำให้เราอยู่ในแคมเปญเนี่ยค่อนข้างนานพอสมควร ทีนี้ เวลาเราจะ burst บอสเวลาเราจะ burst บอสในส่วนของ Deadeye นะครับ ช่วงแรก ๆ ก็ยังคงเป็น Lightning Arrow ใช่ไหมเราก็เล่น Lightning Arrow มาตลอดเลยครับ Lightning Arrow แล้วก็ยิงLightning Rod ปุ๊บ แล้วก็ Lightning Arrow เราก็จะเล่น combo ประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่เมื่อใดก็ตามครับที่เราสามารถเลือก skill Tornado Shot เข้ามาได้ครับTornado Shot ไหนดูซิ มันได้เวลเท่าไหร่ ผมจำไม่ได้นะ ขอมาดูก่อน เวล9วะ เวล11เวล11นี่ตรงนี้ ช่วงเลเวล41ก็น่าจะอยู่ประมาณ Act 3แล้วนะTornado Shot ครับ อย่างที่บอกครับผมเมื่อไรก็ตามครับที่เราได้ตัว Tornado Shot เข้ามาเนี่ย ให้เอามาใช้เลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย burst บอสไวมาก อย่างที่เราได้เห็นในช่วง intro ของคลิปนี้ครับ จะเห็นว่า burst บอสค่อนข้างไวมากๆครับผม เราจะทำทั้ง DPS เช็คแล้วก็ทำบอสล้มไว เรียกว่า skip บอสได้เลยครับผม combo ที่เราจะใช้ก็คือยิง Tornado Shot ไปปุ๊บ แล้วก็ Lightning Rod ไปวางแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ยิง Lightning Arrow ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะแบบจะแตกรัวๆแบบเนี้ย การ burst บอสที่ไวที่สุดแล้ว ณตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีเพิ่มมากกว่านี้หรือเปล่า แต่ของที่ยังไม่เยอะ ณ ปัจจุบัน เทียบกับ damage ที่ได้เนี่ย กดเยอะขึ้นก็จริง แต่ว่า burst บอสไวขึ้นครับ คือ combo เมื่อก่อนมันก็จะเป็นOrb of Storm ใช่ไหมครับ แล้วก็ Lightning Rod แล้วก็ยิง มันก็จะแบบระเบิดรัวๆ แต่เหมือนว่า mechanic นั้นเนี่ย มันโดนแก้ไปแล้ว เราก็มาใช้ตัว Tornado Shot แทน Orb of Storm ครับ ประมาณนั้นสำหรับ Deadeye ครับผม ผมลืมไปนิดนึงแล้วก็ผมอยากแนะนำทุกคนด้วยครับ ผมว่า Deadeye หลายคนน่าจะประสบปัญหาในเรื่องของ mana นอกจากการปั๊มแล้วครับ แล้วก็มันดีสำหรับการยิงบอสด้วย หรือการฟาร์ม map ก็ตามครับ ก็คือ node ตัวนี้ครับผม Walker of the Wild มันจะทำการแปลง Mana Leech จากปกติเนี่ย ดูดจาก Physical มาเป็นดูดจาก Elemental ครับ มันจะทำการเปลี่ยน Physical Damage เราเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเห็นปะ Leech 6.2% of physical damage as mana มันก็จะทำการแปลงครับ ไปเป็น elemental damage ความหมายมันคือประมาณนี้ ทีนี้พอเราอัพ node นี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เราควรมีเพิ่มเติมก็คือ ปกติแล้วเนี่ย จะมาอัพ node ตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน มันอยู่ตรงไหนนะ มันคือตัวนี้ครับ Voracious ครับ 20% of leech is instant ครับ ของภาค 2 เนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือนมันเพิ่งจะมีนะ node ตัวนี้ครับผม ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ย mechanic การดูด ไม่ว่าจะเลือดหรือ mana ครับ มันจะหลุด แล้วทำหน้าที่เหมือน regen อะดูดไปเรื่อยๆ พอเต็มมันก็หยุด ถ้าเรามีตัวนี้ อัพ node ตัวนี้เราจะเจิมจากสร้อยก็ได้ หรือถ้าไม่เจิมจากสร้อยก็อัพยาวมา มันก็ใช้พอยเยอะอะเนาะ หรือจะใช้ Megalomaniac ก็ได้เช่นกัน แต่ทีนี้ถ้าเราอัพไม่ถึงหรือไม่อยากเจิมสร้อย อยากจะเจิมสร้อย damage มากกว่า ก็ไปหาจิวตัวนี้ครับผม Heart of the Whale ครับ มันจะมี mod ที่ชื่อว่า 14% of leech is instant ครับ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยครับ เห็นปะแต่นี้จะมาอยู่ในส่วนของจิวแทน ซึ่งดีมากๆ ก็คือมันตีปุ๊บดูดเลย ตีปุ๊บดูดเลยครับ ก็คือถ้าเป็นมอนเป็นกองเนี่ย ถ้าเรายังยิงไม่ตายนะครับ ก็คือยิงปุ๊บ mana เต็ม ยิงปุ๊บ mana เต็ม เป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็เวลาตีบอสเนี่ยช่วยค่อนข้างเยอะ ถึงแม้ว่าจะไม่ reach 100%ก็ตาม แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ดีครับ ในส่วนของจิวตัวนี้ก็ลองหามาใส่กันดูได้ ราคาไม่แพงด้วยครับเจ้าตัว Heart of the Whale ครับ ก็ในส่วนของ Interlude เนี่ย Interlude หลักๆ ก็จะมาทั้งช่วง X4 แล้วก็ Interlude นะครับ หลักๆ ก็มาช่วยในเรื่องของ Resist เราค่อนข้างเยอะ ช่วย resist ได้ all resist 5ด้วยปะแล้วก็ช่วยพวก Defense นิดหน่อย stat นิดหน่อย อันนี้รวมของ X4 แล้วก็ Interlude ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ต้องบอกว่า Interlude เนี่ย ผมให้ความรู้สึกเหมือนกับ คูเอลอะแต่แค่เป็นมอนใหม่หน้าตาใหม่ ถึงแม้ว่า map เนี่ยมันจะดูคล้ายๆกับของเดิมแต่มันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นมอนใหม่ที่แม่งความยาวของ map ในตัว Interlude เนี่ย มันไม่ใช่ย่อนะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่าตัว Interlude เนี่ยแม่งจะเป็นแบบย่อเว้ย แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยที่เราได้ลองเล่นเนี่ยครับ มันไม่ได้ย่อครับ มันคือ map ที่แม่งกว้างจริงๆ map แม่งโคตรกว้างเลยครับ แล้วบอสใหม่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ครับผมสิ่งใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาณ patch 0.3 ด้วยก็จะเป็นในส่วนของ Market ครับ หน้าตามันก็คล้ายๆกับไอ้นี่เลย คล้ายๆกับหน้าเว็บ แต่นี้ก็จะเป็นในเกม เราลองดูสักอันหนึ่งทาวินโบ กด search นี่ ก็มีราคาสามารถทักไปได้เลยเนี่ย Travel to Hideout Travel to Hideout เนี่ย เราจะเป็นแบบ Instant Buyout หรือ Percentage Percentage ก็คือซิปไปทักกระซิบไปเหมือนเดิม ก็ ทำงานเหมือนกับ หน้าเว็บนี่แหละ แค่ถูก Import เข้ามาในเกมแล้ว ซึ่งผมก็ชอบทั้งคู่เพิ่มมาก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าการที่จะ Travel ไป Hideout เนี่ย มันก็จะเสียค่าวาร์ปไปนิดๆหน่อยๆ เสียค่าวาร์ปไปนิดๆหน่อยๆครับ คนมีตังค์แล้วก็ต้องอยู่ในเมืองด้วย ต้องอยู่ในเมืองด้วย ซึ่ง หลังจากที่ผมลองใช้แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมใช้แบบเดิมที่ผ่านหน้าเว็บเนี่ย หน้าเว็บมันก็สามารถ Travel to Hideout ได้เหมือนกัน ผมรู้สึกว่าผมชอบแบบหน้าเว็บแบบเก่ามากกว่า ผมรู้สึกว่า ใช้ในเกมแล้วมันไม่ค่อยชิน ผมก็เลยยังใช้แบบหน้าเว็บเหมือนเดิมครับ ทีนี้ ในส่วนของ คลัง เดี๋ยวเรากลับ Hideout กันครับ ในส่วนของคลังตัวนี้ครับ คลังพวกนี้คลังขายของที่เป็น Merchant Tab เราจะแปลงมาจาก แท็บที่มันเป็นพวกนี้ครับ แท็บPremium Tab Premium Stat นะครับไปเป็น Merchant Tab เราสามารถตั้งของได้ตั้งราคา เท่าไหร่ก็ได้ ในกรณีที่ เราแปลงคลังพรีเมียมมาหมดแล้ว มันไม่สามารถฝากของได้นะครับ ฝากของแล้วก็ไม่ต้องตั้ง Public อ่ะเพราะว่ามันเปลี่ยนได้แค่ชื่อกับสี มันไม่สามารถตั้งไอเทมไว้เฉยๆได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีแท็บน้อยก็ เวลาวางไอเทมเนี่ยก็คือวางราคาแบบสูงๆไปเลย คนจะได้ไม่มาดึงครับ ในกรณีที่อยากเอาไอเทมมาฝากไว้เฉยๆ แล้วก็ NPC ตัวนี้ จะโผล่มาเจอเราเนี่ยช่วง Act 4 ครับจะโผล่มาเจอเราครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบแปลงก็ได้ หรือใครจะแปลงทิ้งไว้ก่อนก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยใช้ได้ก็ต่อเมื่อ เข้า Act 4 ครับNPC นี้จะเจอเราตั้งแต่ ช่วง แรกๆของ Act 4 เลยครับ ประมาณนี้ ก็ใครมีคลังพรีเมียมก็ไปแปลงได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การแปลงคลังพรีเมียมไปเป็น Merchant Stash เนี่ย ให้ที่ลิงก์ รายละเอียดใต้คลิปด้านล่างนะครับ อ่ะแล้วก็ในส่วนของ Atlas Endgame ครับเข้าคอนเทนต์ Endgame เนี่ย ผมก็ยังฟาร์มไปไม่ค่อยเยอะมาก แต่ว่ามีสิ่งปรับปรุงนี้หน่อย ก็คือ Deadly Map ครับตัวนี้ ซึ่งผมก็ยังลงไม่ได้เนาะเหมือนมันขาดสิ่งของอยู่นิดหน่อย ผมยังไม่ได้หาข้อมูลด้วยในส่วนนี้ เดี๋ยวเรามาไว้คุยกันในคลิปหน้าครับ ว่ามันเป็นยังไงครับ แต่ดูจากชื่อ map แล้วอะไรประมาณเนี้ย ความรู้สึกก็คือมันเหมือนกับ ตอนเราไปเจอบอสพวก บอสใน Interlude นะครับ เออ เนี่ย Temporal Sandstorm อะไรแบบเนี้ย เหมือน ชื่อมันจะเป็นชื่อใน Act 2 อะไรประมาณนี้เลยครับ เออ อันนี้อะไรนะ Seal Wall อะไรแบบเนี้ย เออ เหมือนชื่อใน Act 3 อะไรประมาณเนี้ย เออ ความรู้สึกมันเป็นประมาณนั้นครับ อันนี้อะไร Eye of the Storm อะไรประมาณนี้ครับ เออ มันเป็นเหมือนบอสใหม่อะ ซึ่งผมยังไม่ได้ลอง เพราะว่ายังเข้าไม่ได้ครับ มันติดอะไรสักอย่างขาดไอเทม เดี๋ยวไปหาข้อมูลแล้วก็มา พูดคุยกันครับ ก็ต้องบอกว่าการเก็บแต้ม Atlas เนี่ยง่ายขึ้น ตอนนี้ผมยังเก็บได้ไม่เยอะหรอก แต่ว่าง่ายขึ้นกว่า patch ที่แล้วเยอะมาก อย่าง map ที่มันเป็น แดงๆแบบนี้ map Corrupt เนี่ยครับ ก่อนหน้านี้ได้แค่2ใช่ไหมครับ ตอนนี้ได้5แต้มครับ ก็เก็บไวขึ้น เสียเวลาน้อยลง จะได้อัพแต้ม Atlas ไวๆครับ ประมาณนี้ครับ ก็เรียกว่า รวมหลายๆอย่างทั้งการ craft ไอเทมเนี่ย ถึงแม้ว่าผมก็ยัง craft ไม่ได้เยอะมากนะ แต่คุณภาพชีวิตการ craft ไอเทมเนี่ย เรียกว่าดีขึ้นกว่า patch ที่แล้วเยอะมากๆ ถึงแม้จะยังใช้ดวงอยู่ก็ตาม ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะไปทำเป็นคลิปใหม่เหมือนกันเรื่องการ craft ไอเทม ของเจ้าตัว League Rise of the Abyssal ครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับ ในส่วนของคลิปนี้ เรียกว่ามาพูดคุยสิ่งที่ปรับปรุงเข้ามาในลีกนี้จากการทดลองเล่นจริง 2 วันที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้าง สำหรับใครครับที่เข้ามาดู อยากถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เลยครับผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ครับผม บางทีสิ่งที่ผมพูดไปก็อาจจะไม่ครบ เรียกว่ามาฝอยมากกว่าแนะนำคลิป มา ทำคลิปพูดคุยกันบ้างดีกว่า นอกจากเป็นคลิปแนะนำบิวอะไรประมาณนี้ ส่วนบิวเนี่ย เดี๋ยวรอให้มันลงตัวมากกว่านี้ คือตอนเนี้ยมันใกล้ลงตัวแล้วล่ะ มันขาดอีกนิดนิดนิดหน่อยๆรอเปลี่ยนของครบเดี๋ยวเรามารีวิววิวกันว่า ทำมาประมาณนี้เล่นได้ประมาณไหนบ้าง ก็สำหรับคลิปนี้ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ สำหรับใครครับผมที่เพิ่งเข้ามาดู แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยฝากกดติดตามนิดนึงครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปถัดไปครับ แล้วเจอกันครับผม บายครับ